แซ่บ คือฮ้อนๆ เนาะ เผ็ดจัด มาครับ มื้อนี้ครับ ยำอึ่งครับพี่น้อง มาพบกับผมอีกแล้ว บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ นี่อึ่งไข่ล้วนๆ ครับ ไปส่องมา สิปิ้งก่อนครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราสิปิ้งก่อน ใส่นี่ ง่ายๆ ครับ คั่วง่ายๆ บ่ต้องอิหยังมากมายครับ สไตล์ไทบ้าน โอ้ ตัวสับนี้เอาเข้ามาเนาะ เฮาสิเฮ็ดแบบปิ้งมันหอมๆ จักหน่อย ก่อนสิไปยำครับ นี่อึ่งไข่งั้น โอ้ สิบ่รอดหีบซะบ่ นี่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่สิบ่รอดหีบซะบ่ มาเด้อพี่น้อง นี่ตำเครื่องกันละ พริกลงไปแล้ว เป็นมื้อนี้เป็นทางเชฟเสือครับ ทีมงานไทบ้านอีสานเหนือครับ เฮ็ดตำเป็นเครื่องแกง เฮ็ดต้มยำอึ่งครับ ต้มยำอึ่ง ใส่พริกเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ตามไปด้วยกระเทียมนี่แหละ ใส่มะนาวแดงๆ ข้นๆ ไปเลย นี่ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ไลฟ์สดพร้อม ใส่หอมแดงจักสองหัวเอาละ
ใส่ไหม
แจะ ใส่ตะไคร้ มันสิมีเป็นใบมะกรูดครับ เพิ่มรสชาติส้มจักหน่อย สิเป็นใบมะกอก ใบผักไผ่ ใบหอมปี เครื่องเทศครับ จัดไป มารอซิมเบิ่ง นี่ก็สิปิ้งก่อนครับ ปิ้งอึ่ง ปิ้งเอาสิควักไส้ควักข้างในมันออก ล้างดีๆ ปิ้งสิหอมครับ นี่ลืมละ ลืม
ใช่แล้วนี่
ใส่ตะไคร้ใส่หยังไปเลย
เดี๋ยวก็แบบจะใคร
เอาเดี๋ยวพอละ ใบกูดฉีกจักหน่อย หั่นก็ได้ จะได้ตำแหลกง่าย ไป อย่าลืมกะปิครับ กะปิ กะปิ นี่มื้อนี้ผมเป็นตากล้องครับ จัดไป นี่เป็นฝ่ายเก็บผักครับ นี่ฝ่ายเก็บผัก เซียนอัด เซียนอัด เซียนอึ่ง <laughs> อย่าจื่อ งวดที่แล้วฆ่ากบบ่ตายครับ โดดลงหีบวุ่นวะวุ่นวายครับพี่น้อง โอ้โห ปาดโธ่ ใส่ไปเลยเบิดเลยครับ สิมีเป็นบักแคน เป็นข่า เป็นพวกชะเอม
จวด
เป็นข่า เป็นดีปลี เป็นเม็ดผักชีครับ รวมอยู่ในนี้แล้ว เป็นเครื่องชุดเครื่องเทศครับพี่น้อง ห่อละ 10 บาท อย่าลืมกะปิด้วยครับ กะปิตราเรือใบ กะปิอีกหน่อย แซ่บ
กับข้าวเด้อครับ กับข้าวเด้อมื้อนี้
กับข้าวไว้ทีหลังครับ หาคนตำครับ ผู้ใดเฮ็ดการบ้านเก่ง หรือว่าเฮ็ดอย่างอื่นเก่งอะนะ เรื่องการบ้านนั่นละ เบิ่งการตำ มันสิตำหนัก ตำแน่น ตำเร็ว มันจั่งสิได้แตกเร็ว จั่งสิได้แตกเร็ว จั่งสิได้แตก มันจั่งสิได้แหลกเร็ว บ่ผิด คนละอย่างแล้ว
เนี่ย ตำเนี่ย เอา
ได้ที่แล้วครับพี่น้อง มาจัดไป เอาไปคั่วกันครับ จกไส้จกพุงออกดีๆ นี่ มาเลย
ทางไรพุ้นอ่ะ เนี่ย
เคยกินบ่ครับ ยำอึ่ง
แกะเลย แกะหน่อย
เดี๋ยวมื้อนี้ได้รู้เลย
ใส่ด้วยกันหมดเลยนะ
ดึงเอาไส้ออกครับ
มันอย่างนี้เนี่ย อีเล็กอยู่โรงเรียนนู่นน่ะ
โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
จะแม่จะมีไหน จะแม่ จะแม่
ดึงเอาไส้ออก ถ้าเชฟเสือกก โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อน
โอ้ ช่องไทบ้านอีสานเหนือเด้อครับเด้อ
ไอตัวที่มันอยู่ไข่มันต้องกก ไข่จะแตก กินกันบ่ แซ่บ แซ่บ เชื่อผม ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ของจริง สูตรนี่บ่มีไผเฮ็ดเด้ ผมนี่มาเฮ็ดนี่ ส่วนมากก็จะเป็นต้มครับ ต้มเป็ด ต้มเป็นโตเป็นตอนใหญ่ๆ เป็นโตใหญ่เลย อันนี้ นี่บ่แม่นครับ อันนี้จะเอามาล้างดีๆ ดึงขี้ดึงหยังออกครับ เฮ็ดให้ดูน่ากินกว่าเก่า นี่ครับ เอาขี้ออก ตัวนี้ไข่อยู่ตัวนี้ ไข่น้อยเดียว นี่บ่มีขี้
น้อยน้อยก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ตาตึงใจน้อง
นี่ขี้มัน เป็นขี้หากครับ มีแมงเม่าในท้องพร้อมละ นี่ตัวนี้แม่ไข่ โอ้ย สุดยอด บ่มีขี้
ปูนตากล้องครับผม
แมงเม่าครับ <laughs> มันไข่หรือแมงเม่า
ครับ ตากล้องครับ แจม
นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องพร้อมนะครับ นี่เครื่องแกงเครื่องเกิง มาถึงขั้นตอนคั่วครับ คั่วเครื่องเลย น้ำมันมา
เอาก่อนละ
โอ้ย พูดไม่เดียวน้ำ
โซ่เลย
ยาฆ่าเชื้อครับ อื้อหือ
ยาฆ่าเชื้อ เนี่ยแชม
แข็งๆ ครับ ทำไว้เหมือนกันเนี่ย แข็งแรง
ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่ยืนยง ยืนหยุดในสายนี่
แกงดีครับ อื้อหือ มาไก่ครับพี่ แล้วก็ใส่ในผักพี่ อื้อหือ
เขียงนี่มันใจแล้วก็บ่
ใจแล้ว ใส่เคี่ยงหนักๆ ครับนี่ โอ้โห หลายก็อึ่งหมดเลยนี่ เคี่ยงก็ได้ เอาแบบเผ็ดๆ จัดจ้านนะครับ กินแบบหงายหลังเลย พักไว้
เอา
ครับ เครื่องแกงก็หอมได้ที่แล้วครับพี่น้อง หรือว่ากลิ่นหอมแบบไอเลยครับ โอ้โห อาหะแล้ว จัดไป
กูเนาะ นี่เนาะ โอ้โห กูไงมึง
มาใส่ไก่นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ อื้อหือ แซ่บ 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 เราจะเอาให้ก่อน สำคัญที่สุดคือน้ำล้างครกนี่แหละ น้ำแซ่บ แซ่บคือกับครกนี่แหละ ไปใส่ ทั่วขั่วแห้งได้ที่ หอมได้ที่ครับ ไปจัดไป จากเชฟเสือ
โอ้ย น้ำทะลักหมดเลย
เนี่ย ครัวบ้านๆ ครับ กินอยู่แบบบ้านๆ นี่ครับ วิถีบ่าวไทบ้านอีสานเหนือ สิละ อยู่สิมีความสุขแล้ว โอ้ย ไปอยู่อย่างในเมืองในเมือง คุณบอกคุณไหว้เนี่ยเงียบ สะอาดหูดี ขนาดแดงจึ้งครึ่ง พี่น้องเดือด เฮาสิปรุงครับ ปรุงแล้วเฮาก็ใส่ผักใส่หยังก็กินได้แล้วครับ ง่ายๆ นี่นะครับ เชฟเสือมันนี่ ใส่ตะไคร้เข้าไปแล้วครับ เพิ่มความหอมจักหน่อย
เอ้า ครับ หมอ ลำแน่นอนครับผม ลำแน่
แน่นอน การันตีได้เลยครับ
ลำแล้วครับ ยัง
ใส่ผักไปแล้วครับ เด็ดผัก ใส่ เฮาใส่ใบมะกรูดก่อนละ ตอนมันฮ้อนนี่ ใส่ผักอันพวกหอมเปรย์ ผักไผ่เฮาสิใส่ตอนเฮาปรุงหม้อครับ เนี่ยใบมะกรูดสิใส่ขั้นตอนที่มันเดือดนี่แหละ เอาไปใส่เลย หอม ด้วยเป็นตาแซ่บ เอานี้มาใส่เลย อัด
ยัง
ไอ้ใบมะกอก ใบมะกอกครับ ใส่ใบมะกอกพร้อม มันสิเป็นรสชาติยังต้มอึ่ง ใส่เป็นแบบนี้เลย เฮาตักออกก็ได้ ตรงเด็ดมัน
เด็ดเนี่ยน้อยได้ ได้
เด็ดก็ได้
กินได้หมดอ่ะ
อ่ะ เอาอ่อนๆ มันอ่ะ ครับ ใส่กันเฮ็ด ใส่กันอยู่ ใส่กันเฮ็ดกินเนี่ย พอได้แก้ได้ถอนอยู่หรอก ผ่อนคลายอารมณ์ยามแลงยามเลิกงานครับ จัดไปครับ นี่ น้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วครับพี่น้อง น้ำแดง โอ้ เหมาะ อร่อยแท้มื้อนี้ สดน้ำฮ้อน น้ำฮ้อนนะ สดน้ำฮ้อนๆ เผ็ดๆ จี๊ดๆ จ๊าดๆ ใกล้สุกแล้วครับ มันก็จัดไปเลย รสดี ใส่หลายไง มันนัว ใส่หลายนัวหลาย โอ้ ช้อนครึ่งครับ ช้อนครึ่ง ช้อนครึ่ง เฮ้ย ช้อนแกงนะครับ ช้อนครึ่ง เกลือ ใส่เลย โบ๊ะ ช้อนหนึ่งครับ ช้อนชาครับ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายอุบาทว์อุบาย ไว้ได้หลายล้นเบิด ใส่พอดีพองามครับ 3 ช้อนชาครับ เออ ลืมผัก นี่ครับ
โอ้ย
นี่หอมเปรย์ผักไผ่ แค่นั้นละ ใส่โลด ไปสิใส่ผักชีป้อม ผักหอมแดง แล้วแต่ อันนี้ผมใส่ส่ำนี้พอ การหา
อ่ะ เอา
ใส่ครับ จวด กินได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วครับพี่น้อง มาตักเลยครับ เบิ่ง เบิ่ง พร้อมเสิร์ฟครับ นัวครับ นัว นัวแน่นอนครับ แซ่บ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อ อึ่งไข่ครับ อึ่งไข่ แต่หน้าคนตัว จวด แน่นอนครับ ไปกินนำกัน สดแบบแซ่บๆ อื้อหือ ฮ้อนๆ เนาะ เผ็ดจัด
เอาครับ
เอา
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ โอ้โห มาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกัน